เก้าอี้พลาสติกนะครับที่เราเคยเห็นกันตามงานวัดหรือตามสถานที่ต่างๆ พวกเราเคยสังเกตกันไหมครับว่าเจ้าเก้าอี้พลาสติกเหล่านี้ครับหลายๆครั้งนะที่เราเห็นเนี่ยมันมักจะมีรูอยู่ตรงกลางครับ เคยสังเกตและเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเก้าอี้พลาสติกถึงต้องมีรูครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันในรายละเอียดเนาะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง Creative Talk ด้วยนะครับเจ้าเก้าอี้พลาสติกเหล่านี้ครับหลายๆครั้งนะที่เราเห็นเนี่ยมันมักจะมีรูอยู่ตรงกลางครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับเจ้ารูพวกนี้เนี่ยครับเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ยครับเขามีเอาไว้สำหรับเป็นการระบายอากาศ เพื่อไม่ให้เกิดสูญญากาศนั่นเองครับ เกิดสูญญากาศตรงไหนยังไงมันเกิดขึ้นตอนที่เวลาเรา จับเก้าอี้ซ้อนกันหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะสูญญากาศระหว่างชั้นของเก้าอี้นั่นเองครับมันก็จะดึงออกมาได้ยากนั่นเองครับ จริงๆผมเคยไปถามคนที่ทำโรงงานผลิตเก้าอี้นะครับเขาก็ยังมีเสริมออกมาอีกนิดนึงด้วยว่าในการผลิตเก้าอี้เนี่ยนะครับในการที่โมพลาสติกขึ้นมาเนี่ยแล้วทำให้พลาสติกเนี่ยมีรูตรงกลางเนี่ยนะครับมันยังช่วยในเรื่องของการผลิตให้มันง่ายขึ้นด้วยนะครับ นอกจากเรื่องของรูที่เก้าอี้แล้วเคยสงสัยรูอื่นๆที่อยู่ในสิ่งของที่อยู่รอบตัวเราไหมเช่นรูของโดนัทครับทำไมโดนัทต้องมีรูด้วยนะครับคำตอบมันก็มีเหตุผลของมันครับมันไม่ได้ทำมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวเนาะแต่ว่าเขาทำให้มีรูเพราะว่าเมื่อมีรูแล้วครับความร้อนก็สามารถเข้าได้ทั่วถึงนะครับแป้งก็สามารถสุกได้ทั้งชิ้นแล้วก็รวมถึงเรื่องโดนัทเนี่ยนะครับมันก็จะไม่อมน้ำมันด้วยครับอีกรูหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนได้สังเกตเห็นหรือเปล่าก็คือรูที่ฝาของแก้วน้ำนะเวลาที่เราซื้อมาอย่างเช่นแก้วกาแฟแบบนี้นะครับเขาก็จะมีรูไว้สำหรับให้เราเนี่ยดื่มน้ำถูกไหมครับแต่ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีรูเล็กๆอยู่อย่างน้อยๆก็หนึ่งรูแหละแต่บางที่ก็จะมีสองรูนะครับเขามีไว้สำหรับช่วยทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ครับเป็นเรื่องของ design ที่มันซ่อนอยู่เนาะแต่ว่าพวกเราอาจจะมองไม่เห็น design เหล่านั้นนะครับมันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆครับเรื่องของรูที่มีอยู่รอบตัวเราแต่เราไม่เคยรู้ และนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเก้าอี้ถึงต้องมีรูครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ